ท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพูดเรื่องคดีแตงโมนิดหนึ่ง ผมเกริ่นไปบางประการแล้วในวันพุธที่ผ่านมานี้จากรายการสนธิเล่าเรื่อง คือคดีแตงโมตอนนี้คดีของจริงเพิ่งเริ่มนะท่านผู้ชม เอาคำพิพากษาคดีแตงโมเปลือยล่อนจ้อนเพื่อนแตงโมทุกคน ความยุติธรรมต้นน้ำและกลางน้ำ ผมไม่ได้คุยเรื่องแตงโมในรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิมาพักใหญ่แล้ว บางคนบอกว่าผมถึงทางตันใช่หรือเปล่า ไม่มีหลักฐานใหม่หลักฐานเด็ดใช่หรือไม่ วันนี้ผมมาให้คำตอบครับ ศุกร์ที่แล้ววันที่ 23 พฤษภาคมหลังจากจบรายการคุยทุกเรื่องสนธิผมนั่ง รับประทานอาหารกลางวันคุยเตรียมงานความจริงมีหนึ่งเดียวกับทีมงาน จากนั้นประมาณเที่ยงกว่าๆก็มีผลคำพิพากษาของศาลชั้นต้นจังหวัดนนทบุรีคดีแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์ ตกเรือเสียชีวิตในข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายออกมา ผลคำพิพากษาอย่างที่ทุกท่านคงทราบแล้วว่าศาลมีคำพิพากษายกฟ้องจำเลย4คนในคดีประมาท ที่ทำให้น้องแตงโมถึงแก่ความตายและลงโทษจำเลยเพียงคนเดียวคือนายจ๊อบนิทัศน์กีรติสุทธิสาธร ในข้อหาแจ้งความเท็จ สั่งจำคุก4เดือนปรับ 18,000 บาท และข้อหาทิ้งสิ่งปฏิกูลจำคุก2เดือนปรับ 8,000 บาท มิหนำซ้ำโทษจำคุกก็จะให้รอลงอาญาอีก1ปี ท่านผู้ชมรู้ไหมว่า ด้วยความสัตย์จริงพวกผมหรืออาจารย์ปานเทพไม่ได้รู้สึกประหลาดใจกับผลคำพิพากษาของศาลนนทบุรีที่ออกมาเพราะคดีที่ศาลมีคำพิพากษาออกมานั้น เป็นหนึ่งในคดีที่เกี่ยวโยงกับการเสียชีวิตของน้องแตงโมเมื่อ3ปีก่อน ในคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ท่านผู้ชมครับคนที่อ่านข่าวนี้แต่เพียงผิวเผินไม่ได้ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดหรือบรรดาจำเลยและกองเชียร์ฝั่งจำเลย ที่มีใจอคติไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวก็จะหยิบคดีนี้มาตีคล้องร้องเป่าตีปี๊บบอกว่านี่ไงจบแล้วจำเลยไม่ผิด ทำไมศาลยกฟ้องแสดงว่าที่ผ่านมาที่ออกมาว่ามีหลักฐานโน่นหลักฐานนี่ไม่จริงสิ ศาลพิพากษาแล้วกระบวนการยุติธรรมก็ยุติธรรมสมชื่อ ท่านผู้ชมครับแต่จริงๆแล้วอย่างบางอย่างมีบางคนไม่ทราบคดีที่ศาลนนทบุรีตัดสินไปบนศุกร์ที่แล้ว เป็นเรื่องความผิดต่อชีวิตประมาทความผิดต่อเจ้าพนักงานความผิดต่อเจ้าพนักงานยุติธรรม ความผิดต่อพระราชบัญญัติการเดินเรือในน่านน้ำไทย โจทก์ก็คือว่าเป็นพนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีและโจทก์ร่วมคือแม่แตงโมนางพนิดาศิระยุทธโยธิน <coughs> จำเลย4คนมีจำเลยที่1นายแซน กระเทยนะฮะชื่อวิสาพัฒน์มโนนัยรัตน์ จำเลยที่2กระติก อิสรินจุธาสุขสวัสดิ์อดีตผู้จัดการส่วนตัวและเพื่อนแตงโมจำเลยที่3นายจ๊อบ นิทัศน์กีรติสุทธิสาธรและจำเลยที่4คือนายพีม หรือเอ็มธรรมศรีระธีรศรี โดยไม่มีตัวละครสำคัญผู้เกี่ยวข้องโดยตรงกับการเสียชีวิตน้องแตงโมนั่นคือนายปอดนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์และนายโรเบิร์ตหรือไพบูลย์ตรีกาญจนานันท์ เพราะสองคนนี้เป็นจำเลยที่1และจำเลยที่2ในอีกคดีหนึ่งคือคดีอาญาหมายเลขดำที่ออ่าง 789/2565 ซึ่งทั้งสองคน มีการ รับสารภาพไปแล้ว โดยในชั้นต้นศาลได้มีคำตัดสินออกมาเมื่อปี 2566 แล้วกลับมาถึงกรณีคำตัดสินศาลเมื่อวันที่ศุกร์ที่แล้วถ้าท่านผู้ชมสังเกตจะพบว่า ท่านผู้ชมคงเห็นด้วยกับผมนะครับว่า มันเป็นคดีที่แปลกประหลาดที่สุดโดยเฉพาะโจทก์ร่วมและทนายของโจทก์ที่ตัวเองแพ้คดี ตัวเอง เป็นโจทก์แพ้คดีแต่กลับออกมาว่าพอใจคำตัดสิน แล้วให้สัมภาษณ์อย่างน่าระรื่น ด้วยความด้าน ด้วยเหตุสาเหตุน้องแตงโมเสียชีวิตก็เดินเพราะเดินไปตกท้ายเรือเองผมจะหยิบยกคำสัมภาษณ์ของทนายเดชาไม่ดู เหตุที่ศาลยกฟ้องเพราะแตงโมเดินแล้วไปตกท้ายเลยความเป็นความเสี่ยงภัยตามภาษากฎหมายเรียกว่าเสี่ยงภัยเอง เดินไปเสี่ยงเหมือนเราเดินไปหน้าผาแล้วตกไปเดินเป็นความเสี่ยงภัยตัวแตงโมเองพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านคือเดินไปแล้วตายเอง ฟังเผินๆแบบคนไม่รู้เรื่องคดีนี้มาก่อนอาจจะนึกว่าคุณเดชานี่เป็นทนายฝั่งของจำเลย คือแซนกติกจ๊อบพีมใช่ไหม แต่ความเป็นจริงทุกคนรับทราบว่าคุณเดชาเป็นทนายของโจทก์ร่วมคือคุณแม่น้องแตงโม ที่ผมแปลกใจท่านผู้ชมควรจะแปลกใจด้วย เมื่อฝั่งโจทก์แพ้คดีกลับไม่มีสีหน้าที่ผิดหวัง ออกมาให้สัมภาษณ์ ปกป้องจำเลยท่านผู้ชมว่ามันแปลกไหม นี่แค่เนื้อหาย่อๆในการรายงานข่าวจากคำพิพากษาเมื่อวันศุกร์ที่แล้วพร้อมคำให้สัมภาษณ์ของจำเลยโจทก์ทนายโจทก์และทนายจำเลยนะครับ ในความจริงนะ เนื้อหาคำพิพากษาฉบับเดิมมีความยาว 49 หน้า นี่ฮะ ท่านผู้ชมครับคำพิพากษาผมมีอยู่ในมือ มีประเด็นมีข้อเท็จจริงมีเรื่องราวมีความขัดแย้งรวมทั้งมีพิรุธอันน่าสงสัยเต็มไปหมด ผมอาจารย์ปานเทพและทีมงานคุยทุกเรื่องสนธิอ่านคำพิพากษาวันศุกร์ที่แล้วอย่างละเอียด วันนี้ผมจะสรุปให้ฟังกันแบบง่ายๆแบ่งเป็น 3-4 ประเด็น ประเด็นแรกอย่างที่อาจารย์ปานเทพเปิดแถลงข่าวไปเมื่อวันเย็นวันศุกร์ที่แล้ว รวมถึง วิเคราะห์เรื่องนี้ในรายการความจริงมีหนึ่งเดียวที่หอประชุมเล็กมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ที่ผ่านมาประเด็นสำคัญที่สุดคือ คำพิพากษาหน้า 9ซึ่งพิสูจน์ได้ชัดว่ากระบวนการยุติธรรมต้นน้ำกลางน้ำคือตำรวจอัยการ มีปัญหาอย่างรุนแรงด้วยการกัดกระดุมเม็ดแรกผิด ด้วยการตั้งข้อกล่าวหาต่อจำเลยว่าประมาททำให้ผู้อื่นถึงแต่ความตาย แล้วเขาประมาทยังไง ผู้พิพากษาหน้า 9คำพิพากษาหน้า 9ระบุว่า คนบนเรือดื่มเหล้าสุราแล้วปล่อยผู้ตายแตงโมซึ่งไม่ได้สวมใส่ชูชีพ อยู่ในสภาวะมึนเมาจากการเสพสุราแอลกอฮอล์หรือเมาอย่างอื่นเดินไปยังท้ายเรือคือกาบเรืออันเป็นจุดอันตรายไม่มีราว หรือแผงกั้นบุคคล มิให้พลัดตกลงไปเพื่อทำกิจส่วนตัวโดยจำเลยที่1ถึง3แซนจ๊อบและกระติก มิได้แจ้งให้ชะลอหรือหยุดเรือหรือดูแลจัดให้ผู้ตายขึ้นฝั่ง ทำให้ผู้ตายเสียการทรงตัวและพลัดตกจากเรือลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาโดยจำเลยที่1และที่3มิได้แจ้งคนขับเรือหยุดเรือบอกจุดตกเรือหรือโยนอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้ตาย เพื่อจะช่วยเหลือผู้ตายหรือหยุดเรือได้ทันท่วงทีจนร่างกายผู้ตายโดนใบจากเรือใบพัดเรือเป็นเหตุทำให้บาดเจ็บเป็นอันตรายแก่กายด้วยความประมาทปราศจากความระมัดระวังซึ่งจำเลยที่1ถึง3นายดนุพัฒน์ปอนายไพบูลย์ ต่างกระทำการอันเป็นส่วนหนึ่งของการกระทำโดยประมาทด้วยเช่นกัน ทำให้ผู้ตายจมน้ำขาดอากาศหายใจและเป็นเหตุให้การตายวันที่ 24 กุมภาพันธ์ นะฮะ 2565 เวลากลางคืนหลังเที่ยง ถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2565 สรุปคือโจทก์กล่าวหาจำเลยว่าประมาทด้วยการปล่อยให้น้องแตงโมเดินไปท้ายเรือเพื่อทำการปัสสาวะ จนพลาดตกน้ำ ร่างกายก็โดนใบพัดเรือเป็นเหตุให้ร่างกาย ผู้ตายบาดเจ็บเป็นอันตรายต่อร่างกาย ดังนั้นโจทก์และจำเลยจึงต่างเห็นพ้องต่อทักลักษณะสาเหตุการตายของแตงโมเหมือนกันทั้งคู่ นอกจากนี้แล้วทั้งโจทก์และจำเลยไม่มีใครโต้แย้งใดๆศาลจึงต้องพิพากษายกฟ้องข้อหาประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ตามพยานหลักฐานของโจทก์และจำเลยในทิศทางนี้ ท่านผู้ชมครับ นี่คือประเด็นแรกและประเด็นหลักนะครับ <coughs> คือการกัดกระดุมเม็ดแรกผิด จะจงใจหรือไม่จงใจมีเหตุจูงใจอะไรที่ทำให้กัดกระดุมเม็ดแรกผิดนั้น ถ้ายิ่งอ่านคำพิพากษาไปเรื่อยๆจะยิ่งเห็นข้อพิรุธมากขึ้นเรื่อยๆ ประเด็นที่สองคือการตั้งข้อหารุนแรงแต่เบิกความแบบเบาหวิว เมื่อกัดกระดุมเม็ดแรกผิดผิดตั้งแต่แรกการกัดกระดุมเม็ดต่อๆไปจึงผิดและพลาดไปเรื่อยๆกล่าวคือเรามาดูกันว่ามูลฐานความผิดที่โจทก์ และโจทก์ร่วมคือแม่แตงโมฟ้องมีเรื่องอะไรบ้าง มาตราที่1ข้อ1มาตราที่137ตามประมวลกฎหมายอาญาผู้ใดแจ้งข้อความเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงานต้องระวังโทษจำคุก มาตราที่172ผู้ใดแจ้งข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับคดีอาญาแก่พนักงานอัยการหรือพนักงานสอบสวนต้องระวางโทษจำคุก มาตรา ที่184ผู้ใดช่วยเหลือผู้อื่นให้ไม่ต้องรับโทษหรือรับโทษน้อยลงก็จำคุกไม่เกิน5ปีหรือปรับไม่เกิน 500,000 บาท 100,000 บาทหรือทั้งปรับทั้งจำ มาตราที่84ผู้ใดก่อให้ผู้อื่นกระทำความผิด ผู้นั้นใช้ให้กระทำความผิดมีความผิดด้วยเสมือนตัวการ มาตราที่91ว่าด้วยเรื่องการกระทำความผิดพลาดต่างกรรมต่างการวาระให้ศาลลงโทษทุกกรรม เป็นกระทงความผิดไปแต่ไม่ว่าจะเพิ่มโทษหรือลดโทษหรือลดมาตราโทษโทษจำคุกทั้งสิ้นต้องไม่เกิน กำหนด1วงเล็บ1วงเล็บ2วงเล็บ3และสุดท้ายท่านผู้ชมครับมาตราที่รุนแรงสุดคือมาตรา291ผู้ใดกระทำโดยประมาทและการทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน10ปี หรือปรับไม่เกิน 200,000 บาท ท่านผู้ชมถ้าอ่านเผินๆก็ดูเหมือนว่าเป็นข้อกล่าวหาที่ดูเหมาะสมกับจำเลยทั้ง4คนซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ แต่ไม่ได้เป็นเจ้าของเรือ ไม่นับรวมทั้งปอโรเบิร์ตซึ่งเป็นเจ้าของเรือและเป็นตัวต้นเหตุ ที่ชักชวนให้ทุกคนมาลงเรือรวมทั้งสั่งให้ทุกคนทำลายหลักฐาน หลังจากที่น้องแตงโมตกน้ำไปแล้ว แต่ถ้าท่านผู้ชมอ่านคำพิพากษาฉบับเต็มจะเห็นได้ว่า ขึ้นต้นตั้งคดีมาข้อกล่าวหาเหมือนจะรุนแรงแต่พยานโจทก์ที่โจทก์นำขึ้นเบิกความต่อศาลในคดีนั้นก็คืออัยการและทนายเดชา กลับให้การเข้าข้างจำเลยทั้งหมดเลย งงไหมครับท่านผู้ชม ประเด็นที่3คำให้การพยานโจทก์นี่เองมาสู่พิรุธในประเด็นที่3คือการเบิกความ ต่อศาลของพยานซึ่งมีหลายประเด็นย้อนแย้งมาก โดยประเด็นที่ผมและอาจารย์ปานเทพเห็นว่าสำคัญชัดเจน และดูจะไม่เข้ากับความเป็นจริงคือประเด็นที่น้องแตงโมเดินไปฉี่ท้ายเรือจนทุกคนบนเรืออ้างว่าเป็นเหตุให้ตกน้ำ ด้วยเหตุนี้ประเด็นเรื่องน้องแตงโมไปปัสสาวะที่ท้ายเรือและตกน้ำตายนั้นเป็นประเด็นใหญ่ และประเด็นสำคัญเพราะเป็นจุดเริ่มต้นไปสู่สาเหตุแห่งการเสียชีวิต ที่ฝ่ายคนบนเรือและฝ่ายจำเลยอ้างมาตลอด แต่ท่านผู้ชมรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่มีใครเชื่อในเรื่องต้นเหตุและการเสียชีวิตของน้องแตงโมตามข้ออ้างนี้เลยเพราะการให้การทุกครั้งไม่เหมือนกัน ไม่ว่าจะออกสื่อไหนก็ตาม ประเด็น ครั้งล่าสุดที่สำคัญคือวันที่ 16 มกราคม 4 เดือนที่แล้ว ปีนี้นายปอดนุพัฒน์ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนพร้อมกับ กระเทยชื่อแซนวิสาพัฒน์ เพื่อตอบโต้การจำลองเหตุการณ์ตกเรือแตงโมนำโดยอาจารย์ปานเทพกุลอัจฉริยะและคุณหมอธวัชชัยว่าการจำลองเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นไม่เหมือนจริง 100% เพราะนายปอบอกว่าตอนแตงโมตกเรือแตงโมเกาะเรืออยู่10 วินาทีนี่คำพูดนายปอนะฮะ นายปอคนสนิทของพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค ทั้งที่ก่อนหน้านี้ท่านผู้ชมนายปอเคยให้สัมภาษณ์ และให้ปากคำ ว่าไม่เห็นเหตุการณ์ไม่รู้เรื่องขณะแตงโมตกน้ำอ้าวแล้ววันนี้มึงมาพูดได้ยังไง ว่าแตงโมเกาะเรืออยู่10 วินาทีเป็นคำให้การที่ขัดแย้งกัน ในความเป็นจริงแล้วถ้าทุกคนเห็นความเร็วของเรือที่วิ่งอยู่ในลำน้ำเจ้าพระยาระหว่างการจำลองเหตุการณ์ ก็คือแค่หล่นลงไปในน้ำ แค่หล่นลงไปคุณก็ไปไกลแล้วจากเรือหลายเมตร มันจะมีโอกาสเกาะเรือได้ด้วยประการทั้งไม่มีโอกาสเกาะเรือไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงไม่ว่าจะกี่วินาทีก็ตาม ยังไม่ต้องพูดถึง10 วินาทีตามที่นายปอ ตอแหลออกมา นี่ยังไม่นับประเด็นข้อพิรุธอื่นๆเช่นในห้องน้ำมีห้องน้ำอยู่แล้วในเรือมีห้องน้ำอยู่แล้ว แม้มีของวางเอาไว้ เรือวิ่งด้วยความเร็วสูง ชุดบอดี้สูทที่แตงโมใส่ในวันเกิดเหตุไม่เอื้ออำนวยให้สามารถนั่งปัสสาวะกลางแม่น้ำเจ้าพระยาได้แต่อย่างไร รวมไปถึงพื้นที่ swim platform พื้นที่สีแดงในวงกลมที่ผมวงให้ดูนะฮะ ในภาพที่จำเลยบนเรืออ้างว่าแตงโมไปนั่งปัสสาวะแล้วตกน้ำจังหวะตามที่หลักฐานจำเลยที่3คือกระติกให้การคือมันแอบไปฉี่แล้วบอกเพื่อนว่าอย่าบอกใครแอบนั่งฉี่ลงน้ำแบบนั้น จังหวะที่ลุกคือพลาดตก ท่านผู้ชมครับเรื่องน้องแตงโมเดินไปปัสสาวะด้วยชุดนี้ณจุดนี้ณเวลาดังกล่าว เล่าให้ใครฟังจำลองเหตุการณ์ให้ดู10 รอบ100 รอบก็ล้วนแล้วแต่ไม่มีใครเชื่อ เพราะไม่มีใครเชื่อว่าเป็นไปได้ แม้แต่ตำรวจที่เชี่ยวชาญงานทำคดีอาชญากรรมมาหลายสิบปียังยอมรับกับผมเองว่า หนึ่งในประเด็นที่ตำรวจทำคดีนี้พลาดมากที่สุด คือการไปเชื่อในการให้ปากคำของพยานบนเรือว่าน้องแตงโมตกเรือเพราะแอบไปปัสสาวะที่ท้ายเรือจนพลาดตกเรือเอง แต่ครับแต่ ท่านผู้ชมได้อ่านคำพิพากษาเมื่อวันศุกร์ที่แล้วอย่างละเอียดเหมือนที่ผมอ่านเหมือนที่อาจารย์ปานเทพได้อ่านท่านผู้ชมคงอ้าปากค้าง เพราะฝ่ายจำเลยซึ่งจะรวมถึงฝ่ายโจทก์ด้วยเพราะพวกเดียวกับจำเลย รู้แล้วว่าการกัดกระดุมเม็ดแรกผิด <coughs> ด้วยการตั้งข้อหาประมาท มาถึงกัดกระดุมเม็ดที่สองก็ผิดอีกเพราะเม็ดแรกผิดเม็ดที่สองก็ผิดเม็ดต่อต่อไปก็ผิดด้วยการระบุถึงต้นเหตุการเสียชีวิตว่ามีที่มาจากการที่แตงโมไปแอบปัสสาวะที่ท้ายเรือ ทั้งที่รู้อย่างหน้าด้านหน้าทน เดินหน้ากัดกระดุมผิดต่อไปด้วยการหาพยานแวดล้อมต่างๆนานา ตั้งแต่คนดูแลเรือเพื่อนสนิทหลายคนแม่บ้าน รวมทั้งคนดูแลงาน เพื่อเบิกความระบุให้เหมือนกันระบุเชื่อว่าน้องแตงโมไปปัสสาวะที่ท้ายเรือ เขาเอาคนพวกนี้มา ซึ่งเป็นพวกเขา มาให้การเพื่อสนับสนุนการกัดกระดุมเม็ดแรกเขาผิด อย่างเช่นเพื่อนคนหนึ่งให้การว่ารู้จักแตงโมมา7 ปี ผู้ตายเป็นคนไม่ขี้อายนิสัยคล้ายผู้ชายกล้าแสดงออก พยานเคยเห็นผู้ตายเซลฟี่ตัวเองขณะเข้าห้องน้ำพยานเห็นว่าเป็นนิสัยส่วนตัวผู้ตายพยานรู้จักผู้ตายและรู้จักอุปนิสัยผู้ตาย พยานเชื่อว่าผู้ตายไปปัสสาวะท้ายเรือจริง เพื่อนอีกคนให้การว่ารู้จักแตงโมมาเวลา5 ปีผู้ตายเป็นคนสนุกสนานกล้าคิดกล้าทำ กล้าเสี่ยงในสิ่งที่บุคคลอื่นไม่กล้าทำส่วนแม่บ้านให้การว่าดูแลแตงโมมาเป็นเวลา5 ปีผู้ตายมีนิสัยคล้ายผู้ชาย กล้าเสี่ยงเช่นกล้าจะโหนรถสองแถวที่คนอื่นอาจจะไม่กล้าเสี่ยง ผู้ตายมีนิสัยไม่ขี้อายเช่นขณะผู้ตายทำภารกิจในห้องน้ำ ผู้ตายเรียกพยาบาลเข้าไปในห้องน้ำโดยมิได้อายพยานเคยให้ผู้ตายปัสสาวะโดยไม่ถอดชุด ทั้งที่อยู่ในบ้านและอยู่นอกบ้านเช่นท้ายรถขณะอยู่ในตลาดนัดเปิดท้ายขายของที่จอดรถในตลาดนัดซึ่งเป็นนิสัยปกติของผู้ชาย พยานอีกคนหนึ่งบอกว่าผู้ตายมีนิสัยมีความมั่นใจในตนเองและชอบทำอะไรด้วยตนเอง ผู้ตายเคยปัสสาวะบริเวณข้างทางเนื่องจากบริเวณดังกล่าวไม่มีห้องน้ำแต่เป็นช่วงกลางคืนไม่โดยมีพยานยืนอยู่ใกล้ๆกับจุดที่ผู้ตายปัสสาวะอยู่และขณะนั้นผู้ตายก็สวมกางเกง คนดูแลงานตอบคำถามที่ว่าชุดที่ผู้ตายใส่สามารถปัสสาวะได้หรือไม่ คำพิพากษาเขียนนี้ครับ บุคคลดังกล่าวเป็นบุคคลใกล้ชิดกับผู้ตายย่อมทราบอุปนิสัยของผู้ตายว่ามีน้ำหนักให้เชื่อได้ว่าผู้ตาย กล้าที่จะไปปัสสาวะที่บริเวณท้ายเรือ ท่านผู้ชมครับประเด็นครับ และท่านผู้ชมทราบหรือเปล่าว่าพยานเกือบทั้งหมดหรือทั้งหมดที่บอกว่าเชื่อว่าน้องแตงโมมีนิสัยมั่นใจเชื่อว่ากล้าไปปัสสาวะที่ท้ายเรือโดยอ้างถึงความเชื่อตัวเอง ไม่พิจารณาถึงปัจจัยสิ่งแวดล้อมอื่นๆเช่นข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ การให้การที่ขัดกันในหมู่จำเลย พวกนี้ไม่ใช่พยานจำเลย คือฝั่งแซนกติกจ๊อบหรือพีมเรียกมาให้การในศาลนะครับไม่ใช่ แต่ทะลึ่งเป็นพยานฝ่ายโจทก์ เท่ากับว่าโจทก์นั้นวางยา ร่วมมือกับจำเลย เรียกพยานมาให้การฝั่งตัวเองเป็นพยานฝั่งพนักงานอัยการและคุณแม่แตงโมที่โดยปกติวิสัยแล้ว ต้องแสวงหาความจริงหาพยานและหลักฐานมามัดตัวจำเลยให้ได้ ไม่ใช่หาพยานหลักฐานมาให้ช่วยเหลือจำเลยอย่างนี้ท่านผู้ชมเริ่มเห็นหรือยัง ความผิดปกติ ที่ชัดเจน ยิ่งท่านผู้ชมได้เห็นชื่อและคำให้การพยานเหล่านี้ท่านผู้ชมจะอึ้งเหมือนผม เหมือนอาจารย์ปานเทพอึ้งเพราะว่าพยานหลายคนที่ให้การในศาลทั้งที่ผ่านมาหลายปีออกสื่อให้สัมภาษณ์ล้วนสร้างภาพ อ้างว่าเป็นเพื่อนสนิทรู้จักแตงโมมานานรู้สึกรักรู้สึกอาลัย คิดถึงน้องแตงโมอยากให้แตงโมได้รับความยุติธรรมทั้งสิ้นท่านผู้ชมครับผมฟังแล้วผมจะอ้วกแตก อีพวกนี้ ตอหลดตอแหลสุดๆไม่ว่าจะชื่ออะไรก็ตาม นี่เป็นตลกร้ายและอุทาหรณ์การคบหาสมาคมกับเป็นเพื่อนฝูงของมนุษย์เราซึ่งเมื่อผมได้อ่านได้ยินฟังมากเข้ายิ่งทำให้ผมรู้สึกสงสารน้องแตงโมอย่างยิ่งมากกว่าเดิมเพราะดันไปคบ พวกอเวจีพวกนี้พวกจันไรพวกนี้ มาเป็นเพื่อนได้ยังไง ด้วยปัจจัยและการดันทุรังกัดกระดุมผิดผิดทั้งที่มีการกระทำอย่างเป็นกระบวนการเหล่านี้เอง โดยเป็นการสอดประสานกันระหว่างจำเลยตำรวจและอัยการ ที่ทำให้ท่านผู้พิพากษา ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากพิพากษายกฟ้องจำเลย3คน จาก4คน คือแซนวิสาพัฒน์ กระเทยนะครับคนนี้กระติกอิสรินและพีมหรือเอ็มธรรมธีรศรี แล้วลงโทษข้อหาจิ๊บจ้อยมาก นะฮะมีความพุกลงโทษ นะฮะจำเลยที่2ในคดีนี้เพียงคนเดียวและให้รอลงอาญา ประเด็นท่านผู้ชมครับ พวกผมไม่เห็นด้วยกับกระบวนการกัดกระดุมเม็ดแรกในการดำเนินคดีว่าเป็นข้อหาประมาท สาเหตุเพราะโจทก์ฟ้องแบบนี้คำพิพากษาถึงเป็นแบบนี้ไง เพราะว่าศาลพิพากษาเกินคำฟ้องไม่ได้ ซึ่งถ้าโจทก์มันฟ้องตั้งแต่ข้อหาว่า ประมาททำให้น้องแตงโมตายและก็ มีข้อสงสัยในเรื่องของการเสียชีวิต น่าจะเป็นการฆาตกรรม ถ้าฟ้องข้อหาแบบนี้ยังเป็นข้อหาที่ค่อนข้างใกล้เคียงความเป็นจริง ถ้าการหาถามถึงความรับผิดชอบ ก็คือต้องกลับไปถามคนตั้งเรื่องฟ้องว่า เฮ้ยคุณตั้งข้อหานี้ได้ยังไงวะ ซึ่งถ้าท่านผู้ชมได้อ่านคำพิพากษาในหน้าที่15ท่านจะซาโตริ เพราะผู้พิพากษาท่านบันทึกเอาไว้อย่างนี้ครับ ระหว่างพิจารณานางพนิดาสิริยุทธโยธินหรือคุณแม่แตงโมซึ่งเป็นผู้ตายยื่นคำร้องขอร่วมเป็นโจทก์ เฉพาะความผิดฐานประมาท เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ซึ่งเป็นข้อหาที่หนักที่สุด ศาลอนุญาตและโจทก์ร่วมยื่นคำร้องขอบังคับจำเลยทั้ง4ชดใช้เงินค่าสินไหมทดแทนเป็นค่าขาดไร้อุปการะเป็นเงิน179ล้านบาทพร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 5ต่อปี นับตั้งแต่วันที่จำเลยทั้ง4กระทำความผิดเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จ ถ้าอ่านตามตัวอักษรผมถามฝ่ายโจทก์หน่อย และถามคุณแม่แตงโมด้วย ทั้งหมดที่คุณหวังผลลัพธ์เพียงต้องการแค่เงินใช่หรือเปล่า ส่วนสุดท้ายของคำพิพากษาจะเป็นยังไงไม่รู้ไม่สน เอาแค่ข้อหาประมาท แล้วตัดทิ้งสิ่งที่พวกเราตั้งคำถามคือการเสียชีวิตของแตงโมอย่างมีพิรุธ เป็นเงื่อนงำเป็นสิบสิบข้อ อย่างไรก็ตามนั้นโจทก์ไม่สนด้วยทั้งโจทก์และจำเลยทั้งคู่ ประสงค์จะเห็นพ้องว่าแตงโม ปัสสาวะท้ายเรือตกโดนใบพัดพัดเรือเสียชีวิต และคงมีการจ่ายเงินลับหลังกันอีกเยอะพอสมควร เพื่อไม่ให้โจทก์ร่วมนั้น ต่อสู้ในกรณีที่น้องแตงโมถูกฆาตกรรม สรุปท่านผู้ชมครับ ถ้าพูดถึงสถานะการเป็นคนรู้จักกับแตงโมผมน่าจะรู้จักคุณพ่อเขาคุณโสพลพัชรวีรพงศ์ เขาเคยเป็นลูกน้องเก่าผม ผมเคยเล่าให้ฟังว่าเคยเห็นแตงโมตั้งแต่เด็กตัว นี่คือความรู้จักแต่ถ้าพูดถึงความสนิทผมไม่กล้าพูดว่าผมสนิทแตงโมเพราะแตงโมเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานเขาแล้ว ผมได้แต่มองดูเมื่อเขาประสบความสำเร็จ ร่วมแสดงความเห็นใจเสียใจเมื่อเขาผิดหวัง หรือประสบความสูญเสียใดๆ ไม่ต่างกว่าประชาชนทั่วไปที่ติดตามผลงานหรือเคยชื่นชมการทำงานน้องแตงโม ทั้งนั้นที่มีเรื่องมีราวมีภารกิจประเด็นต่างๆในปัญหาบ้านเมืองเต็มไปหมด ผมสนธิลิ้มทองกุลอาจารย์ปานเทพและทีมงานค้นหาความจริง ค้นหาความยุติธรรมเต็มไปหมด แต่พวกเราไม่อาจที่ทอดทิ้งและแสวงหาข้อเท็จจริง ที่มีหนึ่งเดียวกับการตายเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำของน้องแตงโมเมื่อ3 ปีที่แล้ว เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ได้ เพราะอย่างที่ประชาชนไทยวิญญายูชนส่วนใหญ่ที่ยังมีสติ สัมปชัญญะมีจิตใจที่มีคุณธรรมจริยธรรมยังอยู่เหนือกิเลสอยู่บ้าง จะรู้ดีว่าคดีแตงโมนั้นเป็นมากกว่าแค่คดีแตงโมมันยิ่งใหญ่กว่านั้น เพราะสิ่งที่เราสงสัยเกิดขึ้นตั้งแต่การตั้งต้นคดีว่า มีเจ้าหน้าที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่และบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมเพื่อช่วยใครหรือเปล่า ใครเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่คดีนี้ ใครเป็นเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานคดีนี้ ใครเป็นแพทย์นิติเวช ใครเป็นทนายและใครเป็นอัยการ คุณรับได้หรือเปล่าว่าทำคดีแล้วมีพิรุธมากมายขนาดนี้สร้างความเคลือบแคลงสงสัยกับผู้คนทั่วบ้านทั่วเมืองขนาดนี้ จนบางคดีเมื่อถูกส่งฟ้องศาลแล้วก็ถูกยกฟ้อง การที่ถูกยกฟ้องกลับมีบางคนที่โง่เขลาโยนขี้ว่าเป็นความพ่ายแพ้ของพวกผม หรือจริงๆแล้วพวกผมต้องถามกลับว่าที่ศาลยกฟ้องนั้นสาเหตุจริงๆมาจากความทุเรศทุรังของพวกทนาย อัยการและตำรวจ ที่เป็นนกลไกสำคัญของกระบวนการยุติธรรมของประเทศนี้กันแน่ พวกผมตั้งคำถามว่าแล้วใครบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมหรือบิดเรื่องราวให้กลายเป็นคดีประมาทแบบนี้ เพราะเมื่อทั้งโจทก์และจำเลยเห็นพ้องกันเช่นนี้ ไม่มีใครตั้งข้อสงสัย ไม่มีใครต้องการหาความจริงจากข้อพิรุธ ไม่มีใครพิสูจน์บาดแผลเพราะเห็นพ้องต้องกันทั้งหมดว่าเกิดจากใบพัดเรือตกน้ำใส่ชุด นี้ไม่มีคำถามซักค้านอย่างอื่นว่าผิดปกติ ต้องเป็นเรื่องของคู่ความต่อสู้ในศาล ศาลก็เลยตัดสินอย่างอื่นไม่ได้เพราะทำตามการต่อสู้ของโจทก์และจำเลย ท่านผู้ชมครับ สิ่งที่พวกเราทำได้คือการแสวงหาว่าฝ่ายโจทก์และโจทก์ร่วม บิดเบือนกระบวนการยุติธรรมสมรู้ร่วมคิดทำให้คดีอ่อนหรือไม่ ดังนั้นเมื่อคดีนี้ศาลยกฟ้องก็ยิ่งยืนยันว่าคำพิพากษานี้สิ่งที่ผมอาจารย์ปานเทพและพวกเราตั้งข้อสงสัย และเดินมาหาความจริงนั้น ไม่ผิดถูกต้องแล้วใช่ไหม ท่านผู้ชมครับคำพิพากษาศาลจังหวัดนนทบุรีเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนั้น เหมือนเป็นตอนจบ ตอนภาคที่หนึ่งเท่านั้น ภาคที่สองกำลังเริ่มต้นอีกแล้ว ปลายทางของสิ่งที่พวกผมค้นหาไม่ใช่ข้อเท็จจริง เพราะคดีน้องแตงโมนะครับเป็นคดีการ ค้นหาความยุติธรรมระบบยุติธรรมที่ถูกต้องโปร่งใส เป็นธรรมกับทุกผู้คน ทุกระดับในประเทศไทยและพวกผมสู้ไม่ถอยไปสุดซอยอย่างแน่นอนจำให้ดีๆนะครับกระเทยที่ชื่อแซนปอดนุพัฒน์ และตำรวจบางคนตลอดจนอัยการบางคน ผมไปสุดซอยกับพวกคุณ จนกว่าผมจะตาย